สวัสดีค่ะพี่น้องนี่พาพี่น้องมากินตำป่าอีกแล้วค่ะตำป่า สุดแซ่บพี่น้องตำเสร็จเมื่อกี้อร่อยมาก ว้ายพี่น้องเยอะๆเลยค่ะ ตำพี่น้องมา โรยผักกระเฉดลงไป
เฮ้ยทำ ข้างหลังมือ กินแบบเป็นหู อาภาหูสัก
สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีอีกรอบ มาค่ะพี่น้องมากินตำป่าน้ำกันค่ะมื้อนี้ฮ้อนอากาศฮ้อนแห้ง
ว้าย ลูกพี่บ้า
อากาศฮ้อนฮ้อนพี่น้องตำป่าแซ่บๆเอาไปแซ่บใบดอกแดดฮ้อนแห้ง แซ่บแซ่บพี่น้องตำป่าใส่ หน่อไม้ใส่บักหอย ใส่หมูย่อ <laughs> ผักเกษตรเก็บมาเองพี่น้อง มาค่ะพี่น้องมากินน้ำกันฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังแรงใจในเด้อพี่น้อง
โอ้มึงจะเป็นบ้าอะไร โอ้ ย หนีเถอะ
กินตำหุ่งอีกแล้วค่ะมื้อนี้มื้อว่านก็กินมื้อนี้ก็กินอีก <laughs> น่าแซ่บกินบ่เบื่อนะพี่น้องเนาะมาค่ะมาสดน้ำกันแซ่บๆตำปลา อร่อยมาก ขอบคุณบ่ ตำถาดบางไงคือเก่าค่ะ
แล้วพอมา
โอ้ย
กินกับยายขันหอยหัวยังไงเลย
อื ม
หัวหอยยังไงค่ะเดี๋ยวมาแม่ใส่ไห่โอ้ยโอ้ยเอาถ้วยมานั่น ไปแล้ว ลูกก็ยากเนาะ เดี๋ยว เอานั่งกินดีกว่าสวัสดีครับไป สวัสดีครับก็มาพี่น้องมามา ลูกก็ยาก
ง
ครับ ครับ ไม่ต้องไปเรื่องของแม่ เด้พี่น้องแสบครับใส่หน่อไม้ทั้งเพชรทั้งแสบ <laughs> ทำไมยังเพชรอ่ะ อืม กินเบิดโลกของบังลาเลยเอ้า กินไหม อืมกิน เร็ว
ไม่อร่อย
ปลาที่มันก็แน่แซ่บ
ไม่ชอบร้านนั้น ไม่หวาน
หวานแซ่บกินเบิ้ง มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
ไม่ ไม่หรอก
ลูกก็ยากแล้ว กวนดีแล้วว่าจะถ่ายคลิปยามใดมันยากยากมันกวนดีครับ
อืม
เลย
ไม่เล่นกับยาย
เอามาแม่จะกินกันบ่กินน่ะ แล้วได้
อ๋อ เธอไม่กินกับเธอ
แซ่บพี่น้องแซ่บเผ็ดกับเผ็ด กับน้องใหม่ใส่กันสุดเท่านั้นเลยเผ็ดอ่ะ กินทุกมือแซ่บทุกมือพี่น้องตำนี่
ที่รถเยอะเลย
สดเอายายขัน เอาอิ่มเลยป่ะ เอาอิ่มไหมค่ะ
อืมไปกินอยู่ นั่งรอ
ฮะ ยายขันเผ็ด บ่มีผักดอกพี่น้อง กินแต่นี่ละ <laughs> ข้าวปุ้น จังได้สิกินเมิดค่ะเต็มถาดว่าไงเลย กินคนเดียว ยายขันเผ็ดกินน้ำบ่ได้ ยำบ่แหลกพะนะมันมีแขวยำ โอ้ยเผ็ดเผ็ด กินเผ็ดอยู่แล้วใส่หน่อไม้เข้าไปแห้งเผ็ดไปตำตื้มกันเลยพี่น้องเอ้ย ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อน ทำยังไงพี่น้องมาค่ะมา หอย หอยเชอรี่
อ้า
มันกินกับหน่อไม้พี่น้องมันเลยเผ็ดคัก
엄마해요. 엄마한테 뭐
แซ่บครับพี่น้องแซ่บ
ไม่ช่วย ผมมีน้ำ แก
โอ้ลูกก็กวน มามา มันเผ็ดอยู่เด้อลูกเด้อ เผ็ดพี่น้องเผ็ด อืมไปทอด
มันไม่อ้วน
ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดค่ะ อืมเพิ่งจะผักเกษตรมาให้แม่ได้หั่นนี่องค์ ผักเกษตรนี่องค์ อืม มามาเลย มามา อืมพี่น้อง ดูบนดอก เผ็ดปวด กินคนเดียวตำบักหลายมาฮะลูกมาโอ้ย เก็บผักเกษตรมาลืมเอามากินน้ำ <laughs> ผักเกษตรอ่อน
ก็คงให้แม่อีก
เออ
ถ้าภูมิเก่ง
เก่งมาก มาเด้อค่ะ
แล้ว เอาเค้กมาแล้วเค้ก
อืมเสียบ พริกผักเผ็ดเนี่ย
นี่บักกระเทศ
แล้วขันกินน้ำบ่ได้ หลังพาพี่น้องไปสอนอยู่ดอก พี่น้องสิหานะพี่น้อง <laughs> หนาสวยไปสอนกุ้งด้วย
ผักกระเฉดผักกระเฉด
อืม
อืม นี่ของคุณ นี่ของคุณนะ
อืม จับ
เจ๊เป็นนะ
อืม
นี่ของคุณนี่
อืมพอแล้วลูก เดี๋ยวกวนแม่
นี่พี่ภูมิ
อืมเอาไป
จะให้น้องคุณเจ๊เป็น
มันแกะไม่ได้มันอ่อน ปลากเกษตรอ่อนมันแกะไม่ได้
ทำไมแม่ต้องกินอย่างนั้น
ฮะ
ทำไมกินเปลือกมัน
กินอย่างนี้เนาะมะเขือเกษตรอ่อนนะ
กินผัก
อืม
เล่นปีอันนี้อันนี้
น้องบ่ไหวแล้วหอยเพชรแห้ง แซ่บพี่น้องแตงเพชรตำร้ายยิงคนเดียว มากเกษตร ตำกินมือหลังอีกเนาะค่ะ แก้ไหวหลาย ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อค่ะ พี่น้องเพชรฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังแรงใจให้เด้อค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บายพี่น้อง กินมาเมื่อดอกแสบท้องแล้วเพชรแห้ง